สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้ 23 ธันวาคม 2015 นะครับวันจันทร์ที่ 26 พรีเมียร์ลีกก็จะกลับมาฟาดแข้งกันอีกแล้วนะครับ โปรแกรมการแข่งขันก็จะประมาณนี้นะครับคู่แรกเลยเวลาทุ่มครึ่งนะครับเบรนท์ฟอร์ดจะเปิดบ้านต้อนรับท็อตแนมฮอตสเปอร์ 4 ทุ่มก็จะเป็นเลสเตอร์ซิตี้เจอนิวคาสเซิลนะครับมีเซาท์แฮมป์ตันเจอไบรตัน คริสตัลพาเลซเจอฟูลแลมนะครับเอเวอร์ตันเจอวูฟแฮมป์ตัน เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับก็จะเป็นแอสตันวิลล่าเจอลิเวอร์พูลนะครับซึ่งก็เพิ่งจะ แพ้ทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ตกรอบคาราบาวคัพนะครับเดี๋ยวจะได้สรุปให้ว่าคาราบาวคัพมีใครเข้ารอบไปเจอกับใครบ้างในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ เวลาตี 3 อาร์เซนอลพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ เอามาดูในส่วนของ ผลการ จับสลาก ประกบคู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายของคาราบาวคัพกันหน่อยนะครับหลังจากที่ เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยสามารถที่จะเบียดเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้อย่างสุดมันนะครับโดยซิตี้เนี่ยได้ประตูออกนำไปก่อนนะครับจากเออร์ลิงฮาแลนด์ตั้งแต่นาทีที่ 10 นะครับสุดท้ายก็สามารถเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ด้วยสกอร์3-2 นะครับก็จะไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันนะครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้เปิดบ้านต้อนรับ ชาร์ลตันแอตแลนติกนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านเจอกับวูฟนะครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะพบกับเลสเตอร์ซิตี้โดยการแข่งขันรอบก่อนรองชนะเลิศนี้เนี่ยก็จะมีขึ้นในวันที่ 9 มกราคม 2015 นะครับ เอาเรามาดูในส่วนของ เกมพรีเมียร์ลีกนะครับที่อาร์เซนอลจะเปิดบ้านต้อนรับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับก็ อาร์เตต้าก็ได้มีการ ให้ข้อมูล หลายอย่างนะครับใน Press Conference แล้วก็มี บางสิ่งบางอย่างที่น่าสนใจที่เราจะหยิบยกมาพูดคุยกันที่เราน่าจะอยากทราบกัน มากๆหน่อยก็คือในวันนั้นเนี่ยเราจะได้นักเตะทีมชุดใหญ่กลับมาครบหรือยังนะครับก็มีข่าวว่า นักเตะทุกคนกลับมา รายงานตัว ซ้อมกับสโมสรเรียบร้อยนะครับยกเว้นวิลเลียมซาลิบานะครับที่จะมาในวันศุกร์นี้นะครับจริงๆคนอื่นๆก็ได้มีโอกาสลงสนามอุ่นเครื่องไปแล้วด้วยซ้ำนะครับก็มี นัดล่าสุดก็ เป็นนัดกระชับมิตรนะครับก็จัดชุดใหญ่พอสมควรแต่ว่าก็จบลงด้วยการเสมอกันไป 0-0 นะครับ นักข่าวก็ได้ถามว่าวิลเลียมซาลิบาจะได้มีโอกาสลงเล่นในเกมเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดไหมอาร์เตต้าก็บอกว่าจริงๆก็ ต้องดูว่าหลังจากวิลเลียมซาลิบากลับมารายงานตัวแล้วซ้อมกับทีมแล้วเนี่ยออกมาเป็นยังไงนะครับเพราะว่าถ้าสภาพเขา ยังดีแล้วก็พร้อมที่จะลงเล่นเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสได้ลงเล่นประมาณนั้นก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ ในส่วนของข่าวที่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็จะเป็นเรื่องของเอมิล สมิธโรนะครับที่ก็ ถูกคาดหมายว่าจะได้ลงเล่นบ้างนะครับในดูไบซูเปอร์คัพที่ผ่านมาแต่ว่าสุดท้ายจนแล้วจนรอดก็ไม่ได้ลงเล่นนะครับถึงตอนนี้ก็มีการประเมินออกมาว่าเจ้าตัวจะยังไม่น่าจะได้เล่นกับเกมที่อาร์เซนอลจะเปิดบ้านต้อนรับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับโดยก็คาดว่า น่าจะ ยังเร็วไปนะครับส่วนริสนิวเซนเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บจากเกมที่อุ่นเครื่องกับยูเวนตุสนะครับแล้วก็น่าจะพักไปหลายสัปดาห์เหมือนกันแต่ว่า ยังบอกไม่ได้แน่นอนว่าจะต้องพักยาวขนาดไหนนะครับส่วนกาเบรียล เชซุสนี่ก็แน่นอนต้องยาวไปนะครับแต่ว่าอาร์เตต้าก็บอกว่ามันยังบอกไม่ได้หรอกว่าเมื่อไหร่นะครับในส่วนของคนที่จะมาเล่นแทนเนี่ยอาร์เตต้าบอกว่าหลักๆเลยก็จะเป็นการให้โอกาสเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียก่อนนะครับแล้วก็ มีโอกาสที่จะปรับ ผู้เล่นคนอื่นอย่างมาร์ติเนลลี่เนี่ยเข้ามาเล่น ได้ด้วยเหมือนกันแต่ว่า ยังไงก็ตามอาร์เซนอลก็ยังคงจะ active ในตลาดซื้อขายนะครับก็คำว่า active ก็เขาบอกว่าหมายถึงการพยายามหาผู้เล่นที่สามารถเข้ามาแล้วสร้าง Impact ให้กับทีมได้นะครับก็ประมาณว่ามาแล้วใช้ได้เลยอย่างเงี้ยนะครับอย่างไมเคิลมูดริชนี่ก็เป็นชื่อที่ถูกพูดถึงตลอดนะครับ โดยเป็นทางด้าน The Atlantic นะครับได้ออกมาเปิดหัวก่อนนะว่า อาร์เซนอลเนี่ยสนใจทางด้านไมเคิลมูดริชจริงๆนะครับโดย ทางด้านเดวิดออนสตีนนะครับแล้วก็ตามมาด้วยนักข่าวชื่อดังอีกหลายคนรวมถึงเบนเจคอบแล้วก็ ฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับแต่ว่า ทุกคนก็พูดในทำนองที่เราพอจะจับความได้ว่ามูดริชเนี่ย ให้ความสนใจ ที่จะย้ายมาเล่นให้อาร์เซนอลจริงๆนะครับแล้วอาร์เซนอลเองตอนนี้เนี่ยมันชัดเจนมากว่า ก็ต้องการที่จะคว้าตัวมูดริชมาร่วมทัพส่วนชัคตาร์โดเนตเองก็ชัดเจนว่าต้องการราคาที่สูงนะครับ โดย ว่ากันว่าทางด้านชัคตาร์โดเนตเนี่ยต้องการ100ล้านยูโรนะครับหรือประมาณสัก80กว่าล้านปอนด์นะครับแต่ว่าทางเบนเจคอบบอกว่าน่าจะต่อรองได้แถว53ล้านปอนด์แล้วก็มี add-on เกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จนะครับอาจจะเป็นถ้าคว้าแชมป์แล้วจะได้เพิ่มขึ้นหรือว่าได้ถ้าอาร์เซนอลสามารถที่จะคว้าโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้เนี่ยก็จะได้มีค่าใช้จ่ายในส่วนของค่าตัวของนักเตะที่อาร์เซนอลจะต้องจ่ายให้ชัคตาร์โดเนตเนี่ยมากขึ้นนะครับก็ประมาณอย่างนั้นส่วน ในรายของ นักเตะคนอื่นๆเนี่ยนะครับจะ ไม่ค่อยมีความชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ที่จะพอ หยิบยกมาพูดคุยแล้วพอจะมีความหวังได้หน่อยก็เป็นทางด้านยูริเทเลมอง ที่นักเตะเนี่ยจะหมดสัญญากับทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ในซัมเมอร์นี้แล้วก็ยังไม่ได้ต่อสัญญานะครับนักเตะแบบนี้ผมว่าอาร์เซนอลชอบนะแล้วก็เล็งมานานแล้วด้วยแต่ว่า ผมว่าเลสเตอร์ซิตี้เองตอนนี้ก็กำลังมองหาตัวตายตัวแทนอยู่เหมือนกันนะโดย ก็เอามองไปที่อูนาฮีนะครับของโมร็อกโกที่เล่นให้กับอองเช่นะครับในลีกเอิงฝรั่งเศสแต่ว่า ทางด้านตัวนักเตะเองเนี่ยอาจจะอยากย้ายไปเล่นให้กับทีมในอิตาลีมากกว่านะครับซึ่งก็มีทีมอย่าง นาโปลีให้ความสนใจอยู่เหมือนกันซึ่งถ้าเกิดว่า เลสเตอร์ไม่สามารถหาตัวแทนของยูริเทเลมองได้เนี่ย ก็อาจจะทำให้การ เจรจาซื้อขายยูริเทเลมองกับทางเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยมัน ค่อนข้างเป็นไปได้ยากนะครับเพราะเราก็ต้องเชียร์ให้เลสเตอร์ไปคว้าอูนาฮีมาให้ได้นะครับ ส่วนความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจอื่นๆนะมันก็มีข่าวว่า ในช่วงที่ผ่านมามันมีการทบทวนการใช้ VAR ในการตัดสินนะครับโดยสมาคมผู้ตัดสินของอังกฤษเนี่ย พบว่ามีการใช้ VAR ตัดสินผิดพลาดในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ไปถึง 6 ครั้งนะครับหนึ่งในนั้นเป็นการ ใช้ VAR เพื่อยึดคืนประตูของกาเบรียล มาร์ติเนลลี่ที่ยิงอย่างสุดสวยเลยนะครับในเกมกับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งนี้ก็เป็นรายงานจาก ESPN นะครับบอกว่า คณะกรรมการอิสระที่ถูกตั้งขึ้นนะครับหลังจากที่ฮาวเวิร์ดเว็บเข้ามารับตำแหน่ง หัวหน้าผู้ตัดสินตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับก็ มีการพิจารณา การใช้ VAR ในการตัดสินเพื่อหวังที่จะลดความผิดพลาดในอนาคตนะครับโดยคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นประกอบไปด้วยอดีตผู้ตัดสิน3คนนะแล้วก็ตัวแทนจากพรีเมียร์ลีกรวมถึงสมาคมผู้ตัดสินอย่างละ1คนนะครับ โดยเหตุการณ์ที่ถูกมองว่าตัดสินผิดพลาดไปเนี่ยก็อาจจะประกอบไปด้วย การ ที่ผู้ตัดสินใช้ VAR แล้วก็ริบประตูที่มาร์ติเนลลี่ยิงเข้าไปโดยมองว่า มาร์ติน โอเดการ์ดเนี่ยไปทำฟาวล์ใส่คริสเตียน เอริกเซนก่อนนะครับก็ น่าเสียดายนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราได้ประตูขึ้นนำก่อนผมเชื่อว่าเกมจะไม่จบแบบนั้นแน่นอนนะครับส่วนอีก5กรณีที่เหลือก็เป็นการตัดสินให้คริสตัลพาเลซได้จุดโทษจากจังหวะแฮนด์บอลของลูคัสดีนนะครับในเกมที่คริสตัลพาเลซเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้3-1กรณีที่3เนี่ยก็เป็นการยึดประตูของแม็กซ์เวลล์คอร์เนตคืนนะครับเพราะมองว่าไปจอร์ดโบเว่นเนี่ยทำฟาวล์ผู้รักษาประตูเชลซีซึ่งตอนนั้นเหมือนเขากระโดดแล้ว ผู้ตัดสินมองว่าเท้าเนี่ยมันไปเตะเข้าที่หน้าอกของเมนดี้แต่ว่าจริงๆอ่ะมันจังหวะมันเร็วมากมันอาจจะแค่แบบ ถากๆอ่ะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่สุดท้าย เขามองว่ากรณีนี้ตัดสินผิดพลาดนะครับคือ เวสต์แฮมควรจะได้ประตูนะครับในวันนั้นซึ่ง ก็จะเป็นการไปตัดแต้มเชลซีลงไปอีกนะครับแต่ว่าเมื่อมันผิดพลาดไปแบบนี้มันก็น่าเสียดายนะครับกรณีที่4เป็นการยึดคืนประตูของนิวคาสเซิลเพราะว่ามองว่าโจวิลล็อกเนี่ยไปทำฟาวล์ใส่บิเซนเต้ เกวต้าในเกมที่นิวคาสเซิลเนี่ยเปิดบ้านเสมอกับคริสตัลพาเลซนะครับกรณีต่อไปเป็นการสั่งแจกใบแดงให้กับดากัสลุยเพราะว่าเห็นว่าไปทำพฤติกรรมรุนแรงใส่ทางด้านอเล็กซานดรามิโตวิช ในเกมที่ฟูลแลมเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้3-0นะครับ ก็เหมือนจะไปใช้หัวมั้งลูกนั้นนะครับก็ไม่รู้ว่าเขาไปดูแล้วเขาบอกว่าใบแดงอาจจะแรงไปหรือเปล่าต่อไปกรณีสุดท้ายเป็นการตัดสินให้เบรนท์ฟอร์ดได้จุดโทษจากจังหวะฟาวล์ของดีนเฮนเดอร์สันนะครับในเกมที่เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป3-1นะครับก็หวังว่าตั้งแต่วันนี้ไปการตัดสินเนี่ยจะมีความเที่ยงตรงยุติธรรมมากขึ้นนะครับก็หวังว่า VAR จะถูกใช้ในการทำให้ผลการตัดสินมันออกมาเที่ยงตรงแม่นยำมากขึ้นนะครับวันนี้อาร์เซนอลดีครับก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวมาฝากเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณแฟนบอลทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณนะครับ